ข่าวด่วนครับข่าวด่วน น้อง Lisa backpink วงเกิร์ลกรุ๊ปเกาหลี บุรีรัมย์ติดโควิด-19 คอนเฟิร์มจากต้นสังกัด ส่วนสมาชิกในวงอย่างเจนนี่จีซูโรเซ่ ตอนนี้ก็ PCR test เหมือนกันนะครับ ผลออกมาแล้วว่าทั้ง 3 คนไม่พบเชื้อโควิด-19 นะครับ เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาค่าย YG Entertainment ต้นสังกัดของศิลปินวง Blackpink ยืนยันกับข่าว Top Star News นะครับว่า น้องลิซ่า ลลิสามโนบาล สาวบุรีรัมย์สมาชิกคนไทยของเรานะครับ ว่าน้องมีผลตรวจโควิด-19 เป็นบวกจริงนะครับผม ซึ่งเพื่อนร่วมวงอย่างเจนนี่ จีซูและโรเซ่นะครับ ก็เข้ารับการตรวจ ผลออกมาอย่างเป็นทางการแล้วนะครับว่า ผลตรวจ negative น้องทั้ง 3 คนไม่พบเชื้อนะครับสำหรับค่าย YG นะครับก็บอกว่าทีมงานก็ให้ความร่วมมือ แล้วก็เร่งปฏิบัติตามข้อกำหนดของรัฐบาลเกาหลีใต้อย่างเคร่งครัด ทั้งเปิดเผยไทม์ไลน์ข้อมูลการเดินทาง การติดต่อกับคนใกล้ชิดและอื่นๆอีกสำหรับน้องลิซ่าเองนะครับก็เพิ่งกลับจากประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ โดยเธอให้สัมภาษณ์กับสื่อต่างประเทศ เพื่อที่จะโปรโมทซิงเกิลอัลบั้มเดี่ยวของเธอนั่นก็คือ Lalisa ซึ่งโด่งดังไปทั่วโลกนะครับ ตอนนี้แล้วก็ผลงานเพลงล่าสุดที่ทำกับศิลปินระดับโลกอย่าง DJ Snake Ozuna นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้โรเซ่หนึ่งในสมาชิกในวงของ Blackpink นะครับผม ก็กำลังจะเตรียมร่วมงานเปิดตัว Tiffany Holiday Pop-Up นะครับ 2021 ที่จะจัดขึ้นที่ห้างสรรพสินค้าฮุนไดโซนะครับ ในช่วงวันที่ 25 พฤศจิกายนก็คือพรุ่งนี้นะครับ แต่ล่าสุดทีมผู้จัดแจ้งว่าน้องโรเซ่นะครับ ก็เป็นหนึ่งผู้ที่ใกล้ชิดกับน้องลิซ่านะครับ ซึ่งยืนยันว่าติดโควิด-19 จึงทำให้ไม่สามารถเข้าร่วมงานนี้ได้นะครับผมสำหรับแฟนๆน้องลิซ่านะครับ เมื่อได้ยินข่าวดังนั้นนะครับ ก็ต่างส่งกำลังใจนะครับ เพื่อให้ไอดอลสาวคนนี้หายจากอาการป่วยโดยไวนะครับ รวมทั้งตัวผมด้วยนะครับที่เป็นสาวก FC น้องลิซ่านะครับยังไงก็ส่งกำลังใจให้น้องนะครับ หายป่วยจากโควิด-19 โดยเร็วนะครับผมเป็นกำลังใจให้นะครับ